สวัสดีครับ ก็มาถึงบทแรกนะครับก็คือแบรนด์มีองค์ประกอบยังไงบ้างนะครับแบรนด์นะครับว่า แบรนด์ที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยควรจะมี 3 องค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ถ้าสำหรับคุณแล้วไม่เคยรู้เลยว่า เห็นสินค้าใช้สินค้าแล้วก็เห็นคนที่โปรโมทแบรนด์ นี่คือเคล็ดลับนะครับ ถ้าคุณรู้ข้อนี้นะ และเอาไปต่อยอดกับธุรกิจของคุณ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างขึ้นมานะครับ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ไมค์ก็อยากจะเป็นหนึ่งกำลังใจนะ สิ่งที่ทุกคนมาเรียนในออนไลน์ตอนนี้ครับ ไมค์อยากจะให้คุณน่ะเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อน และไมค์เชื่อว่าทุกคนมีสิ่งนั้น ไม่ต้องไปใช้เงินเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าบนโลกออนไลน์เนี่ยเงินมันไม่จำกัดจริงๆ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าองค์ประกอบ 3 อย่างของแบรนด์มีอะไรบ้าง อันแรกครับ CEO Brand อันที่2ครับ Product Brand อันที่3ครับ Business Brand นะครับ ก็แบรนด์นะครับมีองค์ประกอบทั้ง 3 องค์ประกอบที่สำคัญนะครับ จะทำให้แบรนด์ของคุณนั้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวไม้แล้วนะ ไม้ก็มีทั้ง 3 องค์ประกอบเลย แต่ว่าแบรนด์นะครับ ถ้าคุณจะเลือกทำหนึ่งสิ่ง คุณจะต้องให้ความโดดเด่นที่แตกต่างกัน ความหมายก็คือ เช่น ถ้าสมมุติคุณบอกว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยอยากจะให้ ใช้ CEO นำและตามมาที่ Product และตามมาที่ Business ก็ได้ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดภาพจำแล้วเวลาคุณทำคอนเทนต์เนี่ยมันจะง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปในบทของคอนเทนต์นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากให้คุณเริ่มเห็นภาพก่อนนึกภาพก่อนว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบรนด์ของฉันเนี่ยจะให้เป็นหน้าตาแบบไหน สีแบบไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปบทต่อไปเราจะแยกให้แต่ละส่วนเลยนะครับ ของไม้นะครับ แบรนด์ของไม้เอง CEO Brand ไม้ CEO Brand ก็คือ MIKEPAPREW ครับ ก็จะเป็นนะครับนักเลงจากนักเลงเป็นนักธุรกิจ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ นักคิดนักเขียนนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่แบ่งปันเรื่องราวแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลัง เริ่มสตาร์ทจากที่ไม่รู้เลยนะครับ ให้มีความรู้แล้วก็เอาความรู้นี้ไปใช้นะครับ นั่นก็คือ CEO Brand ก็คือ MIKEPAPREW นะครับ Product อันที่2 Product ของไม้นะครับก็คือ Black Swan High Serum แต่บางคนบอกว่าไม้อาจจะโตจากธุรกิจออนไลน์ก็คือน้ำยาปลูกหนวดปลูกคิ้วนะครับ แต่พอเรารู้เรื่องของแบรนด์ เราก็ต้องใช้ครับ ก็เลยทำแบรนด์ขึ้นมาเป็นแบรนด์ product ก็คือ Black Swan High Serum เป็นเซรั่มนะครับที่บำรุงผมลดการหลุดร่วง และยังไงฮะยังช่วยเหลือผู้คนได้อีก และก็มีคนซื้อซ้ำกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าคุณภาพดี เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่า Product Brand ทำแบบไหนนะครับ อันสุดท้าย Business Brand หรือว่าแบรนด์องค์กรนะครับ ไมค์ก็มีเหมือนกันที่ไมค์ทำอยู่บนออนไลน์นะ ถ้าใครมีแฟนเพจนั่นก็คือ Business เหมือนกันนะครับ ก็เราเรียกง่ายๆคือ Business Brand หรือว่า Business ออนไลน์ ไมค์ก็มีครับเพจปลุกพลังจิตใต้สำนึกนะครับ อันนี้จะเป็น Business Brand ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็เฉพาะเจาะจง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละหัวข้อที่เราจะลงไปแต่ละหัวข้อนะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็มีนะ และเราสามารถทำได้ และไมค์ก็เป็นหนึ่งคนครับ ที่ทำมาได้จริง ๆ ถ้าคุณดูออนไลน์แล้วอยากมาเจอกันจริง ๆ ตัวเป็นๆนะครับ เรามีคอร์สฟรีสอนสดๆนะครับ 301 คุณก็ลองติดตามนะครับ แล้วก็ลองสอบถามมาว่าอยากมาเรียนฟรี อยากให้มาสักครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปพบบทต่อไปกันเลยนะครับ